อืม ครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันนะครับ วันนี้เราจะเอ่อลองไปสำรวจโลกที่มันซับซ้อนมากๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย ในอินเดียช่วงประมาณศตวรรษที่ หก ก่อนคริสตกาล
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นฉากหลังสำคัญมากๆเลยนะครับ ก่อนที่พระพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นมา
ใช่ค่ะ คือเรามีข้อมูล มีเอกสารวิเคราะห์เกี่ยวกับสภาพสังคม การเมือง แล้วก็แนวคิดต่างๆ ในยุคนั้นอยู่ พอสมควรเลยค่ะ มันเหมือนเป็นแผนที่ให้เราเข้าใจว่า เอ๊ะ ผู้คนตอนนั้นเขาคิดอะไรกันอยู่ เขามีสภาพแวดล้อมยังไง
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจไอ้สภาวะแวดล้อมที่ว่านี้แหละครับ ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนเบ้าหลอมสำคัญเลย ที่ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ๆขึ้นมาเยอะมาก รวมถึงพุทธศาสนาด้วย
อือหือ
คืออะไรมันทำให้ยุคนั้นมันพิเศษจัง มันเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวทางความคิดขนาดนั้น แรงผลักดันจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ โอเค งั้นเรามาลองแกะเรื่องนี้กันดูครับ
ค่ะ การเข้าใจบริบทตรงนี้สำคัญมากจริง ๆ นะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่ฉากหลังเฉยๆอะค่ะ แต่มันเป็นปัจจัยที่เข้าไปเอ่อหล่อหลอมเลย ทั้งตัวคำสอน ทั้งทิศทางของแนวคิดต่างๆ ในยุคนั้นแบบลึกซึ้งมากๆ
ครับ
ภาพรวมที่เราเห็นนะคะ มันเป็นยุคแห่งความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ มีทั้งความวุ่นวายทางการเมือง มีการเปลี่ยนจากสังคมแบบชนเผ่ามาเป็นรัฐชาติ เมืองก็ขยายตัวขึ้น
อ๋อ
แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือ มันมีการปะทุทางความคิดแบบว่าปรัชญาศาสนา เกิดขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองเริ่มจากภาพใหญ่ ๆ ก่อนไหมครับ ทางโลกก่อนเลย สภาพการเมืองสังคมตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ คือช่วงนั้นเนี่ย อินเดียยังไม่ได้รวมเป็นประเทศเดียวนะคะ แต่เป็นเหมือนมันเหมือนแผ่นดินที่มีแคว้นเล็กแคว้นน้อยเยอะแยะไปหมดเลย ที่เขาเรียกว่ามหาชนบทนะคะ
มหาชนบท
ใช่ค่ะ มีประมาณ สิบหก แคว้นหลักๆ แต่ละแคว้นก็มีอิสระของตัวเอง นี่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญเลย จากแบบเดิมที่เป็นเผ่าๆ มาเป็นอาณาจักรที่มีการจัดการซับซ้อนขึ้น
ครับ
ค่ะตอนนั้น
แล้วการปกครองแต่ละแคว้นนี่เหมือนกันหมดไหมครับ หรือว่าต่างกัน
ต่างกันค่ะ หลักๆ มีสองแบบใหญ่ ๆ เลย แบบแรกที่เจอบ่อยสุดก็คือราชาธิปไตย
อ๋อ แบบมีกษัตริย์
ใช่ค่ะ มีกษัตริย์เป็นประมุข แล้วก็ส่วนใหญ่ก็สืบทอดอำนาจกันทางสายเลือด อย่างแคว้นมคธ สมัยพระเจ้าพิมพิสาร หรือโกศล สมัยพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งสองท่านเนี้ยต่อมาก็เอ่อสนับสนุนพุทธศาสนาด้วยนะคะ
ครับ แสดงว่ากษัตริย์ก็มีอำนาจเยอะพอสมควรในระบบนี้ และอีกแบบล่ะครับ
อีกแบบก็น่าสนใจมากค่ะ เรียกว่าสามัคคีธรรม หรือคณะสังฆะ
คณะสังฆะ
ค่ะ อันนี้อำนาจไม่ได้อยู่ที่คนเดียว แต่ปกครองโดยสภาที่มาจากตระกูลผู้นำหรือตระกูลกษัตริย์ต่างๆ
อ๋อ เหมือนเป็นคณะปกครอง
ใช่ค่ะ ตัวอย่างชัดๆ ก็คือแคว้นสักกะของเจ้าชายสิทธัตถะเอง หรือแคว้นวัชชีที่เมืองเวสาลี ที่เขาใช้หลักอปริหานิยธรรม เจ็ด อย่างในการปกครองเนี่ยค่ะ
อ๋อ ที่เน้นประชุมกันบ่อยๆ อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เน้นความพร้อมเพรียงเคารพผู้ใหญ่ ซึ่งหลักนี้นี่พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงชื่นชมนะคะ แล้วก็นำมาปรับใช้กับคณะสงฆ์ด้วย
ฟังดูมีทั้งแบบรวมอำนาจกับกระจายอำนาจอยู่ด้วยกัน แต่ถึงจะหลากหลายดูเหมือนยุคนั้นก็ไม่ค่อยสงบเท่าไหร่หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ยุคนี้เป็นยุคแห่งการแข่งขันจริง ๆ แย่งชิงอำนาจกัน แคว้นใหญ่อย่างมคธ โกศล ก็พยายามจะเอ่อขยายอิทธิพล ผนวกแคว้นเล็กแคว้นน้อย
ครับ
มันก็เลยเกิดสงครามเกิดความขัดแย้งกันอยู่เรื่อย ๆ เลยค่ะ สภาพแบบนี้มันก็สร้างความรู้สึกไม่มั่นคง ความทุกข์ยากให้คนเยอะมาก มันสะท้อนภาพทุกข์ในระดับสังคมใหญ่ ๆ เลย
ความไม่มั่นคงทางการเมืองแบบนี้ มันส่งผลต่อความคิดความเชื่อของคนยุคนั้นยังไงบ้างครับ มันแค่เรื่องวุ่นวายทางโลก หรือมันกระตุ้นอะไรทางความคิดด้วย
กระตุ้นมาก ๆ เลยค่ะ ความวุ่นวาย ความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ย มันสร้างความตึงเครียด ไม่ใช่แค่ระหว่างแคว้นนะคะ แต่ยังมีความตึงเครียดระหว่างอำนาจกษัตริย์ที่เป็นอำนาจทางโลก กับอำนาจของพราหมณ์ที่เป็นเรื่องพิธีกรรม เรื่องสังคม
อ๋อ มีการงัดข้อกันอยู่
ใช่ค่ะ แล้วไอ้ความขัดแย้งสภาวะสุญญากาศอะไรพวกเนี้ยละค่ะ ที่มันเปิดช่องเปิดพื้นที่ให้แนวคิดใหม่ๆ อุดมการณ์ใหม่ๆ เกิดขึ้นมา เพื่อพยายามหาทางออกจากความวุ่นวายความทุกข์ตรงนี้
ครับ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือการที่พระพุทธเจ้า ซึ่งเดิมท่านก็เป็นเจ้าชายมาจากวรรณกษัตริย์ แล้วก็สละราชสมบัติออกมาแสวงหาทางหลุดพ้น แล้วท่านมาเสนอธรรมจักรคือวงล้อแห่งธรรมะเนี่ย
ครับ
มันเลยมีความหมายในเชิงเหมือนท้าทายรถจักร หรืออำนาจทางการทหารอำนาจทางโลกของกษัตริย์ในยุคนั้นไปโดยปริยายเลย ไม่ใช่แค่เรื่องจิตวิญญาณส่วนตัว แต่มันการการเสนอระเบียบแบบแผนใหม่ให้โลกเลยค่ะ
โอ้โห พอมองมุมนี้แล้วลึกซึ้งมากครับ ทีนี้นอกจากเรื่องการเมืองแล้ว อีกเสาหลักสำคัญเลยของสังคมอินเดียโบราณ ที่ครบชีวิตคนมากๆก็คือ ระบบวรรณะใช่ไหมครับ อันนี้ช่วยอธิบายภาพรวมหน่อยได้ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ระบบวรรณะนี่เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงมาก ๆ ของสังคมอินเดียยุคนั้นเลย ตามความเชื่อหลัก ๆ เขาก็แบ่งเป็น สี่วรรณะใหญ่ ๆ ที่เชื่อว่าเกิดจากส่วนต่าง ๆ ของพระพรหม
ครับ
ก็คือพราหมณ์อันนี้สูงสุดเป็นนักบวช ผู้ศึกษาคัมภีร์ทำพิธีกรรม กษัตริย์ก็เป็นนักรบผู้ปกครอง แพทย์เป็นพวกพ่อค้า ช่างฝีมือเกษตรกร แล้วก็ศูทรเป็นผู้ใช้แรงงานรับใช้วรรณะอื่น ๆ นะคะ
แล้วโลกการแบ่งแบบนี้มันส่งผลต่อชีวิตประจำวันคนยังไงบ้างครับ มันแค่แบ่งกลุ่มเฉยๆ หรือว่ามันมีข้อจำกัดอะไรเข้มงวดเลย
เข้มงวดมากค่ะ คือวรรณะเนี่ยมันติดตัวมาแต่เกิดเลย แล้วก็กำหนดวิถีชีวิตแทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่อาชีพที่ส่วนใหญ่ก็ต้องสืบทอดกันในตระกูล
อ๋อ
ไปจนถึงเรื่องแต่งงาน อันนี้ก็มีข้อห้ามชัดเจน ห้ามแต่งข้ามวรรณะ โดยเฉพาะถ้าผู้หญิงวรรณะสูงไปแต่งกับผู้ชายวรรณะต่ำ อันนี้ถือเป็นเรื่องต้องห้ามมากๆ ลูกที่เกิดมาอาจจะถูกกีดกันออกจากระบบไปเลย
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็ยังมีหลักปฏิบัติในอุดมคติสำหรับคนสามวรรณะแรกที่เรียกว่าทวิชะ หรือผู้เกิดสองครั้งอะค่ะ เรียกว่าอาสรมสี่เหมือนเป็นแผนผังชีวิตที่คนจะเป็นตั้งแต่เรียนหนังสือแต่งงานมีครอบครัวออกบวชตอนแก่ อะไรแบบนั้น
แล้วพวกที่ถูกกีดกันออกไปหรืออยู่นอกระบบวรรณะเลยล่ะครับ พวกเขาคือใคร
กลุ่มนี้มักจะเรียกว่าจัณฑาลหรืออวรรณะค่ะ เป็นกลุ่มคนที่ถูกสังคมกีดกัน รังเกียจมากๆเลย ถูกมองว่าเป็นพวกแตะต้องไม่ได้ untouchable
แตะต้องไม่ได้เลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ สาเหตุอาจจะมาจากการเกิดจากการแต่งงานข้ามวรรณะที่สังคมไม่ยอมรับ หรือว่าทำอาชีพที่ถูกมองว่าสกปรก เกี่ยวกับความตาย เช่น สัพพะเร คนแล่เนื้อ อะไรพวกนี้ค่ะ ชีวิตพวกเขาก็ลำบากมาก ถูกจำกัดสิทธิ์เยอะแยะไปหมด
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพรวมของความทุกข์ในสังคม ระบบวรรณะนี่คือตัวอย่างชัดๆ เลยนะครับ ของความทุกข์ที่เกิดจากโครงสร้างสังคม โดยเฉพาะกับคนวรรณะต่ำๆและก็พวกจัณฑาล
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือความทุกข์เชิงโครงสร้าง structural suffering ที่มันหยั่งรากลึกมากๆ มันปฏิเสธคุณค่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนจำนวนมาก เพียงเพราะเขาเกิดมาในวรรณะนั้นๆ
ครับ
ดังนั้นการเกิดขึ้นของขบวนการสมณะต่างๆ รวมถึงพุทธศาสนาเนี่ย มันเลยเป็นการท้าทายโดยตรงเลยต่อระเบียบสังคมแบบนี้ ประเด็นสำคัญที่เป็นเหมือนการปฏิวัติความคิดเลยนะคะ ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า คนเราจะประเสริฐไม่ใช่เพราะชาติกำเนิด ชาติ แต่ประเสริฐเพราะการกระทำกรรม
อืม
อันนี้คือเปลี่ยนความคิดครั้งใหญ่เลย จากที่เคยให้ค่ากับสิ่งที่ติดตัวมาแต่เกิด ไปเป็นการให้ค่ากับการกระทำเจตนาในปัจจุบันแทน
เป็นการพลิกมุมมองที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ จากชาติกำเนิดมาสู่การกระทำแล้วเรื่องการเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงความหลุดพ้นล่ะครับ อันนี้เป็นยังไง
นั่นก็เป็นอีกจุดที่ปฏิวัติวงการเลยค่ะ การที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศว่า ประตูสู่อมตะหรือนิพพานเนี่ย มันเปิดกว้างสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นวรรณะไหนเพศไหนก็ตาม
อ๋อ ไม่จำกัดแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ได้เป็นสิทธิเฉพาะของพราหมณ์ผู้ชายเหมือนความเชื่อเดิมๆ มันคือการคืนความหวัง คืนศักดิ์ศรีให้คนที่ถูกกดขี่ ให้เขามีโอกาสที่จะกำหนดชะตาชีวิตทางจิตวิญญาณของตัวเองได้
ครับ หลังจากที่เราเห็นภาพความซับซ้อนความท้าทายในโลกทางโลกแล้ว ทั้งการเมืองสังคม ทีนี้ลองหันมาดูมิติทางจิตวิญญาณบ้าง การแสวงหาทางธรรมในยุคนั้น กระแสหลักที่สำคัญสุดก็คือศาสนาพราหมณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ศาสนาพราหมณ์ หรือที่ต่อมาก็พัฒนาเป็นฮินดูในปัจจุบันเนี่ย ถือเป็นกระแสหลักที่เก่าแก่มากๆในยุคแรกๆเลยที่เรียกว่ายุคพระเวท เขาจะเน้นบูชาเทพเจ้าต่างๆ ที่เป็นเหมือนพลังธรรมชาติ เช่น พระอินทร์เทพสายฟ้า เทพสงคราม พระอัคนี เทพไฟ พระวรุณ เทพแห่งน้ำ ระเบียบจักรวาลอะไรแบบเนี้ย
ครับ
หัวใจสำคัญคือพิธีกรรมที่เรียกว่ายัน หรือการบูชายัญ ที่เชื่อว่าเป็นการสื่อสารกับเทพเจ้า รักษาความสมดุลของโลก พิธีพวกนี้ก็จะซับซ้อนมาก แล้วก็สงวนไว้ให้พวกพราหมณ์เป็นคนทำเป็นหลัก
ดูเหมือนอำนาจของพราหมณ์จะผูกกับพิธีกรรมพวกนี้มากๆเลยนะครับ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงทางความคิดในศาสนาพราหมณ์เองบ้างไหมครับ
มีค่ะ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆ คือพอมาถึงช่วงปลายปลายยุคพระเวท หรือที่เรียกว่ายุคอุปนิษัทประมาณสัก แปดร้อยถึงห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล
อ๋อ ยุคอุปนิษัท
ใช่ค่ะ เริ่มมีนักคิดในสายพราหมณ์เองที่รู้สึกว่าเออพิธีกรรมภายนอกอย่างเดียวมันยังไม่พอ เขาเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการแสวงหาความจริงจากข้างใน การคิดเชิงปรัชญาเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาล ตัวตนอะไรแบบนี้
ครับ
ก็เลยเกิดเป็นคัมภีร์กลุ่มใหม่เรียกว่าอุปนิษัทซึ่งนำเสนอแนวคิดที่ลึกซึ้งมากๆ แล้วก็ส่งอิทธิพลต่อมาเยอะเลยค่ะ
แนวคิดสำคัญสำคัญในอุปนิษัทนี่มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
มีหลายอย่างเลยค่ะ ที่กลายเป็นรากฐานสำคัญของปรัชญาอินเดียเลย เช่น พรหมัน บรัมมา อันนี้คือสัจภาวะสูงสุดหนึ่งเดียวเป็นแก่นแท้ของทุกสิ่งเป็นต้นกำเนิดเป็นปลายทาง
พรหมัน
ค่ะ แล้วก็มีอาตมัน อัตมาน คือตัวตนที่แท้จริงหรือวิญญาณส่วนตัวของแต่ละคน ซึ่งจริง ๆ แล้วเป็นสิ่งเดียวกับพรหมัน มีประโยคดัง ๆ ที่สรุปแนวคิดนี้ว่า ตัดวัมอสิ
ตัดวัมอสิ
ใช่ค่ะ แปลว่า เธอคือสิ่งนั้น หรือตัวเรากับสัจภาวะสูงสุดคือสิ่งเดียวกัน
โห ลึกซึ้ง
ค่ะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องสังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดวงจรที่ไม่สิ้นสุด กรรม กฎแห่งการกระทำที่ส่งผลต่อภพชาติต่างๆ
ครับ
แล้วเป้าหมายสูงสุดก็คือโมกฉะ การหลุดพ้นจากสังสารวัฏซึ่งไม่ใช่ด้วยการทำพิธีบูชายัญแล้วนะคะ แต่ด้วยชัยยานะ หรือความรู้แจ้งถึงความเป็นหนึ่งเดียวของอาตมันกับพรหมัน
ฟังดูเหมือนอุปนิษัทนี้เป็นการยกระดับศาสนาพราหมณ์ให้มีความเป็นปรัชญามากขึ้นเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ในแง่หนึ่งอุปนิษัทถือเป็นการปฏิรูปครั้งสำคัญในพราหมณ์เองเลย มันยกระดับจากเรื่องพิธีมาเป็นเรื่องปรัชญาภายใน แล้วที่สำคัญคือมันสร้างคำศัพท์ทางจิตวิญญาณขึ้นมาชุดหนึ่งเลย เช่น กรรม สังสารวัฏโมกชาอัตมันอะไรพวกนี้
ครับ
ซึ่งคำพวกนี้กลายเป็นเหมือนภาษากลางที่นักคิดกลุ่มอื่น ๆ ในยุคนั้นก็เอาไปใช้ เอาไปพูดถึงแนวคิดตัวเองด้วย
อ๋อ
แต่ในอีกแง่หนึ่งนะคะ การที่อุปนิษัทหันมาเน้นการแสวงหาความรู้แจ้งด้วยตัวเอง เน้นการออกบวชบำเพ็ญพรตมันก็เหมือนเหมือนเปิดประตูโดยไม่ได้ตั้งใจให้กับแนวคิดนอกกระแสพราหมณ์ แล้วก็พวกนักบวชที่เรียกว่าสมณะ สามารถเติบโตขึ้นมาได้ แล้วก็เสนอแนวทางของตัวเองมาแข่งได้เหมือนกัน
ประเด็นนี้สำคัญเลยครับ แสดงว่าพระพุทธเจ้าหรือนักบวชสมณะกลุ่มอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะ แต่เหมือนเข้ามาคุยในวงสนทนาทางปรัชญาที่มันมีอยู่แล้ว โดยใช้คำบางคำร่วมกัน แต่ให้ความหมายหรือข้อสรุปที่ต่างออกไป
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย คือท่านไม่ได้สร้างภาษาใหม่หมด แต่หยิบยืมคำที่คนยุคนั้นคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เช่นกรรม สังสารวัฏโมกษะ มาใช้ แต่ให้คำอธิบาย ให้การตีความในมุมมองใหม่ที่ต่างจากอุปนิษัท
ครับ
ตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยก็คือเรื่องตัวตนนี่แหละค่ะ อุปนิษัทสอนเรื่องตัวตนถาวรเป็นอมตะ
ครับ
แต่พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธแนวคิดนี้ แล้วเสนอหลักอนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริงที่มันจะอยู่ถาวรตลอดไป นี่คือการใช้ศัพท์เดิม แต่ให้คำบอกที่พลิกความเชื่อเดิมไปเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ นอกจากกระแสหลักอย่างพราหมณ์อุปนิษัท ก็ยังมีอีกกระแสที่สำคัญเหมือนกัน คือขบวนการของนักบวชที่เรียกว่าสมณะ ซึ่งเป็นเหมือนกระแสรองหรือวัฒนธรรมย่อยตอนนั้น กลุ่มนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ กลุ่มสมณะนี่เป็นกลุ่มนักบวช นักพรตนักปรัชญาที่เกิดขึ้นมาในช่วงไล่ๆกัน แต่มีจุดยืนที่ต่างหรือต่อต้านแนวคิดหลักของพราหมณ์ชัดเจนเลย
อ๋อ คือไม่เอาพราหมณ์
ประมาณนั้นค่ะ คือมักจะปฏิเสธอำนาจคัมภีร์พระเวท ไม่เชื่อว่าพิธีบูชายัญมันจะได้ผลจริง แล้วที่สำคัญคือไม่ยอมรับระบบวรรณะที่พราหมณ์สร้างขึ้นมา พวกสมณะนี่เขามักจะออกจากบ้านใช้ชีวิตเร่ร่อนไปเรื่อยๆ
ครับ
บำเพ็ญตบะหรือฝึกตนเองในรูปแบบต่างๆ เพื่อหาความจริง หาทางหลุดพ้นด้วยตัวเองด้วยความพยายามของตัวเอง
ในยุคที่แสวงหากันขนาดนี้ คงมีนักคิดนักปรัชญาเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ ที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คือครูทั้ง หก ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยุคนั้นนี่เหมือนตลาดนัดทางความคิดเลยค่ะ มีแนวคิดหลากหลายมานำเสนอแข่งกันเยอะมาก ในคัมภีร์พุทธเราก็จะบันทึกถึงเจ้าลัทธิหรือครูคนสำคัญ หก ท่านที่มีอิทธิพล แล้วก็เป็นเหมือนคู่แข่งทางความคิดของพระพุทธเจ้าตอนนั้นเลย แต่ละท่านก็มีคำสอนเฉพาะตัว แตกต่างกันไป สะท้อนให้เห็นความหลากหลายทางปรัชญามากๆ
มีแนวคิดแบบไหนบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็มีตั้งแต่แนวอกิริยวาทอย่างปูรณกัสสปะ คือไม่เชื่อว่าการกระทำมีผลดีชั่วไม่มีจริง ทำอะไรก็เหมือนไม่ได้ทำ
อ้าว งั้นก็ทำอะไรก็ได้สิครับ
ก็ตามแนวคิดเขาก็ประมาณนั้นค่ะ หรือบางกลุ่มก็เป็นพวกอเหตุกวาทหรือนิยตินิยมสุดโต่งไปเลย อย่างมัคคลีโคซาน เชื่อว่าทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว ชะตากำหนดหมด ความพยายามของคนไม่มีผล
อันนี้ก็สุดโต่งไปอีกทาง
ใช่ค่ะ หรือบางกลุ่มก็เป็นพวกอุเฉทวาทหรือวัตถุนิยม อย่างอชิตะเกสะคัมพล เชื่อว่าตายแล้วศูนย์ไม่มีโลกหน้า บุญบาปไม่มีจริง
ตายแล้วจบกันไป
ค่ะ แล้วก็มีพวกสัตสัตวาวาสหรืออมตะนิยม อย่างปักกุทกัจจายนะ เชื่อว่ามีบางอย่างที่มันเที่ยงแท้ ถาวรไม่เปลี่ยนแปลง
อันนี้คล้ายๆ อุปนิษัทไหมครับ
ก็อาจจะมีส่วนคล้ายแต่รายละเอียดคงต่างกันไปค่ะ แล้วก็มีแนวอมราวิเคปิกวาทหรืออไยยนิยม อย่างสัญชัยเวลัฏฐบุตร อันนี้คือไม่ฟันธงประเด็นปรัชญายากๆ ตอบแบบเลี่ยงๆ ลื่นไหลไปเรื่อยๆ ท่านนี้เคยเป็นอาจารย์เก่าของพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะด้วยนะคะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็อีกกลุ่มที่สำคัญมากๆ ก็คือ นิครานัทนาตบุตร ที่เชื่อกันว่าเป็นท่านมหาวีระ ศาสดาของศาสนาเชน ที่เน้นการบำเพ็ญอัตตกิลมัฏฐานุโยค
การทรมานตน
ใช่ค่ะ การทรมานตนทุกรกิริยาแบบสุดๆเลย เพื่อชำระล้างกรรมเก่าให้หมดไป
โอ้พอฟังแบบนี้เราเห็นภาพเลยครับว่าภูมิทัศน์ทางความคิดมันหลากหลายมาก แล้วก็มีแนวคิดที่แบบสุดโต่งมากๆ ปนอยู่เยอะเลย ตั้งแต่ไม่เชื่ออะไรเลย ไปจนถึงเชื่อว่าทุกอย่างถูกกำหนดแล้ว หรือต้องทรมานตัวเองหนัก
สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ คือการที่พระพุทธเจ้าทรงวางตำแหน่งคำสอนของพระองค์ท่ามกลางความหลากหลาย ความสุดโต่งพวกนี้ล่ะค่ะ พระองค์ไม่ได้แค่เสนออีกทางเลือกหนึ่งนะ แต่ท่านทรงวิเคราะห์แล้วก็โต้แย้งจุดอ่อนของแนวคิดเหล่านั้นอย่างเป็นระบบเลย
โต้แย้งยังไงบ้างครับ
เช่นหลักกรรมที่เน้นเจตนาเนี่ยก็เป็นการตอบโต้ทั้งพวกที่ไม่เชื่อผลของกรรมอกิริยวาทและพวกที่เชื่อว่าทุกอย่างถูกกำหนดแล้วอเหตุกวาท โดยชี้ว่าการกระทำที่มีเจตนามันย่อมมีผล การสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดก็เป็นการปฏิเสธพวกที่บอกว่าตายแล้วศูนย์ อุเฉทวาท ส่วนหลักอนัตตาก็เป็นการคัดค้านพวกที่เชื่อในตัวตนเที่ยงแท้สัสสตวาท
ครับ แล้วมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางที่เป็นหัวใจสำคัญเลย อันนี้มีความหมายยังไงในบริบทนี้ครับ
มัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยไม่ใช่แค่ความพอดีแบบกลางๆ หรือประนีประนอมนะคะ แต่มันคือการปฏิเสธอย่างชัดเจนเลย ต่อแนวทางที่สุดโต่งสองขั้วที่มันฮิตกันในยุคนั้น
สองขั้วที่ว่าคือ
คือการหมกมุ่นในกามสุข กามสุขคลิกานุโยคที่พระองค์มองว่ามันไร้สาระไม่นำไปสู่ความหลุดพ้น กับการทรมานตนให้ลำบากสุดๆ อัตตกิลมถานุโยคแบบที่พวกนิครันถะหรือศาสนาเชนทำกัน ซึ่งพระองค์ก็มองว่ามันไร้ประโยชน์ สร้างแต่ความทุกข์เปล่าๆ
อ๋อ คือปฏิเสธทั้งสองทางเลย
ใช่ค่ะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเลยเป็นการเสนอทางเลือกที่ สาม เป็นทางสายกลางอันประเสริฐที่มันปฏิบัติได้จริง เน้นการพัฒนาปัญญา คุณธรรม มีความสมดุลไม่สุดโต่งไปทางไหน แล้วที่สำคัญคือเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง เอหิปัสสิโก
ไม่ต้องเชื่ออย่างเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ต้องอาศัยแค่ความเชื่อ มันเป็นคำตอบที่ทั้งลึกซึ้งทางปรัชญา แล้วก็มีเหตุผลในทางปฏิบัติ ซึ่งมันต่างจากข้อเสนอของครูท่านอื่น ๆ ในยุคนั้นเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงครับ พอจะสรุปภาพรวมของยุคก่อนพุทธกาลได้ไหมครับ เพื่อให้เห็นว่าทำไมพุทธศาสนาถึงเกิดและโตขึ้นมาได้ในบริบทแบบนี้
สรุปได้ว่า ยุคก่อนพุทธกาลเนี่ยไม่ใช่ยุคที่เรียบง่าย หรือสงบสุข รอศาสดาองค์ใหม่มาเกิดนะคะ แต่มันเป็นยุคที่เต็มไปด้วยความปั่นป่วน ความขัดแย้ง ความไม่แน่นอนในทุกมิติเลย
ครับ
การเมืองก็วุ่นวายมีสงครามแย่งอำนาจกัน สังคมก็เหลื่อมล้ำกดขี่จากระบบวรรณะที่เข้มงวด ส่วนด้านความคิดจิตวิญญาณ ถึงจะมีปรัชญาหลักอย่างอุปนิษัทที่ลึกซึ้ง แต่มันก็อาจจะเข้าถึงยากสำหรับคนทั่วไป
อืม
ในขณะที่กระแสรองผู้กลุ่มสมณะ ถึงจะพยายามหาทางออก แต่ข้อเสนอที่ให้มามันก็มักจะสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง ไม่ปฏิเสธทุกอย่างก็ทรมานตนหนักไปเลย อะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูเหมือนกับว่ามันมีช่องว่างหรือสุญญากาศบางอย่างอยู่ ทั้งในทางสังคม ทางปัญญา ที่กำลังรอคำตอบที่มันเหมาะสมกว่านี้อยู่นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ท่ามกลางสุญญากาศทางประวัติศาสตร์ สังคม ปัญญา เหล่านี้ล่ะค่ะคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเข้ามาเติมเต็ม เข้ามาตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคนั้นได้แบบน่าทึ่งมาก
ครับ
คือพระองค์นำเสนอหนทางสู่ความหลุดพ้นที่เป็นสากล คือทุกคนเข้าถึงได้ ปฏิบัติได้จริง คือไม่สุดโต่ง มีเหตุผลตรวจสอบได้ คือเอหิปัสสิโก มีรากฐานทางจริยธรรมชัดเจน แล้วก็ให้คำตอบที่ลึกซึ้งต่อปัญหาพื้นฐานของชีวิต
อืม
ความสำเร็จการแพร่หลายอย่างรวดเร็วของพุทธศาสนา มันเลยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันเป็นการตอบสนองที่ชาญฉลาดที่ตรงจุดมากๆ ต่อบริบทที่ซับซ้อนของยุคนั้นจริง ๆ
ทำให้เข้าใจภาพรวมชัดขึ้นมากเลยครับว่าทำไมคำสอนของพระพุทธเจ้าถึงได้สร้างแรงสั่นสะเทือน แล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในอินเดียยุคนั้น ทิ้งท้ายนี้มีอะไรที่เรายังไม่ได้พูดถึง แต่ก็น่าสนใจชวนให้คิดต่อจากที่เราคุยกันมาไหมครับ ผมลองคิดเล่น ๆ ดูนะครับว่า ถ้าสภาพสังคมการเมืองในอินเดียศตวรรษที่ หก ก่อนคริสตกาลมันต่างไปจากนี้ล่ะ เช่นถ้าบ้านเมืองสงบสุขกว่านี้มากๆ หรือระบบวรรณะได้ไม่ได้เข้มงวดกดขี่ขนาดนั้น
อืม
คิดว่าเส้นทางของพุทธศาสนา หรือแม้แต่การตัดสินใจออกผนวชของเจ้าชายสิทธัตถะเอง จะยังเหมือนเดิมไหม หรือจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างครับ
โห เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันช่วยตอกย้ำให้เราเห็นเลยนะคะว่า ศาสนา ความเชื่อ มันไม่ได้ลอยมาจากฟ้าเฉยๆ แต่มันก่อกำเนิด มีรูปแบบที่สัมพันธ์ลึกซึ้งมาก ๆ กับบริบททางสังคม การเมืองวัฒนธรรมที่มันเกิดมาจริง ๆ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงปัจจัยแวดล้อมพวกนั้น ก็อาจจะส่งผลให้เส้นทางหรือลักษณะของพุทธศาสนา แตกต่างไปจากที่เราเห็นในประวัติศาสตร์ก็ได้นะคะ น่าคิดมาก ๆ ค่ะ
ครับผม วันนี้เราก็ได้ดำดิ่งลงไปสำรวจโลกอันซับซ้อนของอินเดียยุคก่อนพุทธกาลกันอย่างเข้มข้นพอสมควรเลยนะครับ หวังว่าการพูดคุยวันนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้มุมมองใหม่ๆกับผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ